หนูชอบค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นการลงมือทำ มันสนุกดีค่ะ ได้เลี้ยงได้จัดผ้าค่ะ หนูได้ทำเองค่ะ ลงมือทำเองค่ะ แล้วหนูได้ทำหลาย ๆ อย่างค่ะ ชอบมาก ช่วงแต่ก่อนนะคะก็จะจดแล้วก็แบบเขียนตามครู แต่อันเนี้ยเราได้มาลงมือในการทำแล้วก็เราได้เรียนรู้ด้วยค่ะว่าทำยังไง
โจทย์ที่จะทำ ขึ้นมาในพื้นที่จังหวัดอุดรเนี่ย เรา เชื่อว่าจริงๆแล้วตัว โรงเรียนหรือสมรรถนะของผู้เรียนเนี่ยมันมักจะมีการถูกกำหนดประมาตามนโยบายใหญ่ระดับโลกหรือระดับประเทศที่รับมาทำต่อ ประเด็นสำคัญก็คือว่าความลงตัวกับตัวเด็กที่อยู่ในบริบทพื้นที่จริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเริ่มต้นสร้างความเปลี่ยนแปลงโดยจะมาขับเคลื่อนสิ่งที่จะทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าก้าวไปสู่อนาคตได้อย่างมั่นคงเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ท้าทายเขาได้ดีก็คือณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย จริงๆแล้วเรากำลังทำเรื่องอะไรอยู่กันแน่มันอาจจะเกิดสมรรถนะใหม่ที่คนอุดรรู้สึกว่าอยากจะกำหนดขึ้นมาเพราะมันสอดคล้องกับคนในจังหวัดเขาจริงๆโยนมันขึ้นมาและมันอาจจะมีวิธีการปรับประยุกต์ให้สิ่งที่เขารู้สึกว่าสอดคล้องกับคนของเขาจริงๆเนี่ยไปอยู่ในระบบการศึกษาได้
เป็นการอบรมที่ไม่ใช่การอบรม ไม่นั่งไปจดไม่นั่งอะไร แต่ว่าเราเอาตัวตนเราลงไปเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ผ่านกระบวนการที่ทีมวิทยากรหรือทีมอาจารย์เนี่ยเขาได้ออกแบบไว้แบบแนบเนียนมากเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้คือมันติดอยู่ในตัวเราในใจเราตลอดเวลา
ก็คือจุดเริ่มแรกเนี่ยเราเห็นคำขวัญของเมืองอุดรเลยสำคัญก็คือคำขวัญของเราเกี่ยวกับเรื่องผ้าใช่ไหมคะเราก็เลยหาวิธีการว่าทำยังไงเนี่ยเด็กจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องผ้าเมืองอุดรด้วยผ่านกระบวนการทางธรรมชาติอ่อนโยนต่อเด็กมากที่สุดเราจึงเลือกวิธีการนี้ค่ะก็คือการใช้ Eco Print ค่ะใน Eco Printing เนี่ยเราก็จะบูรณาการเรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์เลยเป็นหลักเพราะว่ามันเกิดจากการใช้สีจากใบไม้ที่ถ่ายลงไปในตัวผ้าเรื่องการผสมสารตัวนี้เด็กก็จะได้ใช้การวัดการตวงซึ่งมันเป็นหลักของวิชาคณิตศาสตร์ มาที่วิชาศิลปะมันจะเกิดลวดลายใบไม้ประมาณไหนให้เขาลองวาดลองสเก็ตขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วก็วิชาการงานการเย็บการปัก การด้นการถอยแล้วสุดท้ายมันจะเกี่ยวกับวิชาวิทยาการคำนวณคือมีการคำนวณต้นทุนผลผลิตด้วยมีการออกแบบแพคเกจจิ้งที่มันดูดีทันสมัยให้ลูกค้ามองเห็นแล้วว่าสามารถที่เนี่ยน่าเลือกซื้อเลือกเอาไปใช้ได้ค่ะ
ภาษาอังกฤษกับวิทยาศาสตร์จะเรียนพร้อมกันพร้อมไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
คุณครูจะไม่ได้มานั่งสอนบนกระดานเหมือนเมื่อก่อนละ คุณครูในสายชั้น จะรวมกันเป็นทีม แล้วจะออกแบบกิจกรรม หยิบเนื้อหาภาษาไทย เนื้อหาคณิตศาสตร์เนื้อหาวิทย์ที่เขากำลังสอนอยู่ให้เด็กทำกิจกรรมโดยไม่รู้สึกว่ามานั่งเรียนนั่งจด เด็กต้องผ่านกระบวนการคิด กระบวนการทำงาน กระบวนการออกแบบอะไรต่างๆ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขที่เราเห็นแล้ว และสิ่งสำคัญเมื่อเราออกแบบตรงนี้แล้ว แล้วเด็กเราคุณครูเราค่อนข้างจะชิน คุณครูเราส่งเลื่อนวิทยาฐานะ ทุกคนที่ส่งผ่านหมด เพราะว่ากิจกรรมที่เราออกแบบมันเป็นกิจกรรมที่เด็ก ได้คิดได้ลงมือปฏิบัติ ผ่านกระบวนการคิดอะไรของเด็กๆของเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจ